โครงการพัฒนานวัตกรรมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของหน่วยงานประจำปีงบประมาณ 2568 หน่วยงานสำนักงานเขตพญาไทชื่อโครงการเขตพญาไทบริการฉับไว แก้ไขปัญหารวดเร็ว นวัตกรรมที่พัฒนาคู่มือ แก้ไขปัญหาเรื่อง ร้องเรียนร้องทุกข์ และติดตามผ่าน Line Notify สำนักงานเขตพญาไทได้แต่งตั้งคณะทำงานและเจ้าหน้าที่เพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียนพร้อมจัดประชุม วิเคราะห์ปัญหา และอุปสรรค รวบรวมแนวทางปฏิบัติในการรับเรื่องผ่านแพลตฟอร์ม Traffy Fondue ซึ่งแบ่งเป็น 38 ประเภทพร้อมหัวข้อย่อย และกำหนดผู้รับผิดชอบ รวมถึงระยะเวลาดำเนินงานอย่างชัดเจน ตัวชี้วัดความสำเร็จข้อที่ 1 เขตพญาไทพัฒนาคู่มือแก้ไขเรื่องร้องเรียนจำนวนหนึ่งฉบับจัดทำไฟล์ PDF แชร์ผ่าน Google Drive และ Line Group พร้อมตั้งกลุ่ม Line เรื่องร้องเรียนพญาไทเพื่อปรึกษาติดตามและเร่งรัดการแก้ไขปัญหา โดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจะทำฐานข้อมูลคงค้างผ่าน Google Sheet และรายงานผลในที่ประชุมผู้บริหารเขตทุกเดือน ตัวชี้วัดความสำเร็จข้อที่ 2 คือ ร้อยละความพึงพอใจของผู้ใช้นวัตกรรมตั้งค่าเป้าหมายไม่น้อยกว่าร้อยละ 80 สำนักงานเขตพญาไทจัดทำแบบสำรวจออนไลน์ผ่าน Google Forms มีทั้งข้อมูลทั่วไป ความพึงพอใจต่อการพัฒนานวัตกรรมจำนวน 5 คำถามและข้อคิดเห็นเพิ่มเติม เผยแพร่ผ่านไลน์เว็บไซต์ Facebook และศูนย์บริการ BFC มีผู้ตอบแบบสอบถาม 191 รายผลการสำรวจ พบว่าความพึงพอใจเฉลี่ยอยู่ที่ 3.413 คิดเป็นร้อยละ 85.77 ตัวชี้วัดความสำเร็จข้อที่ 3 คือ ประโยชน์ของนวัตกรรม ตัวชี้วัดย่อย 3.1 จำนวนการเข้าใช้งานคู่มือตั้งเป้าไม่น้อยกว่า 100 ครั้ง สำนักงานเขตพญาไทจัดทำ QR Code คู่มือเก็บไว้ใน Google Drive และเผยแพร่ผ่าน LINE เว็บไซต์ Facebook และศูนย์บริหารราชการฉับไวใสสะอาด BFC ผลการดำเนินงาน มีการเข้าใช้งานรวมทั้งสิ้น 357 ครั้ง ตัวชี้วัดความสำเร็จข้อที่ 3.2 คือการลดระยะเวลาการทำงานผ่าน Traffy Fondue ปี 2567 เฉลี่ย 7.2 วัน ปี 2568 ลดลงเหลือเพียง 3.7 วัน จากเรื่องแจ้งกว่า 6,800 เรื่อง และแก้ไขเสร็จสิ้นกว่า 4,600 เรื่อง การนำไปใช้ประโยชน์จริงของนวัตกรรมข้อ 1 คู่มือ แก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียนเขตพญาไทช่วยให้การแก้ไขปัญหามีประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากขึ้น ข้อ 2 การใช้ไลน์กลุ่ม และ Google Sheet เป็นช่องทางเผยแพร่คู่มือ และใช้ในการประสานงานปรึกษาหารือปัญหาซับซ้อนที่เกี่ยวข้องกับหลายฝ่าย หรือมีกฎหมายหลายฉบับเกี่ยวข้องข้อ 3 ยังเป็นเครื่องมือในการเร่งรัดกำกับ และติดตามการแก้ไขปัญหาให้ดำเนินการได้อย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง ปัญหาและอุปสรรคที่พบเจอข้อ 1 การจัดทำคู่มือแล้วเสร็จล่าช้ากว่า Action Plan ที่กำหนด เนื่องจากเกิดเหตุแผ่นดินไหวเมื่อวันที่ 18 มีนาคม พศ 2568 ทำให้คณะทำงานต้องเร่งช่วยเหลือผู้ประสบภัยเป็นอันดับแรก ข้อ 2 การรับเรื่องผ่านแพลตฟอร์ม Traffy Fondue พบว่าพิกัดไม่ตรงจุดข้อมูลไม่ชัดเจน หรือไม่เพียงพอ รวมถึงการสอบถามผ่านช่องแชทไม่มีการตอบกลับ ข้อ 3 เรื่องที่ต้องแก้ไขโดยหน่วยงานภายนอก อาจเกิดความล่าช้า และมีการแจ้งซ้ำซ้อน ข้อ 4 ปัญหาที่ต้องใช้งบประมาณในการแก้ไขทำให้ใช้เวลานาน และบางครั้งผู้แจ้งอาจไม่พึงพอใจต่อการแก้ปัญหา โอกาสในการต่อยอดในอนาคต สำนักงานเขตพญาไทจะปรับปรุงคู่มือให้ทันสมัยยิ่งขึ้น และประสานงานกับหน่วยงานภายนอกที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมในไลน์กรุ๊ปเพื่อให้การประสานงานและแก้ไขปัญหาเป็นไปอย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม